ดาเนียล ดูบัวส์ถอนตัวจากไฟต์กับทางโจเซฟปาร์เกอร์ เนื่องจากติดเชื้อไวรัส โดยล่าสุดนั้นได้มีการรายงานมาจากแหล่งข่าวใกล้ชิดกับสถานการณ์ ได้แจ้งต่อ boxingscene ในช่วงเย็นที่ผ่านมาว่า การที่ทางดาเนียล ดูบัวส์ต้องถอนตัวนั้น เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ซึ่งน่าเสียดายที่เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วัน หลังจากที่ทางฟลอยด์ เคอร์ฟิลด์ถอนตัวจากการชกกับทางซาเคอร์สตีเวนสันในรายการเดียวกัน และทางสตีเวนสันเขาก็ได้คู่ชกคนใหม่อย่างจอร์จแพทลีย์แล้ว ในส่วนของคู่มวยทดแทนนั้น ทาง Ring Magazine ได้รายงานว่าทางผู้จัดอย่างเตอร์กี้อาราซิสได้เปิดเผยว่ากำลังมีการพิจารณาอยู่ และยังไม่ทราบว่านักชกในรุ่นเฮฟวีเวทคนใด ได้รับการเสนอให้ชกหรือไม่สำหรับมวยรายการนี้ก็จะเป็นมวยรายการเดียวกับศึกรีแมตช์เบทวีเยฟบิลวอร์ในคืนวันเสาร์นี้ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเอง